สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับสำหรับรายการรวยนะครับ เรามีเครื่องมือนะครับพิเศษสุดเลยนะครับ จะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือ iAlgo นั่นเองนะครับนี่ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ยังรับชมอยู่อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ เราเพิ่งเปิดตัววันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ iAlgo นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยส่งคำสั่งซื้อขายให้เรานะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ พูดง่ายๆมีเหมือนเป็นเพื่อนนะครับ ที่คอยเฝ้าหุ้นให้เรานะครับ จะซื้อจะขายเมื่อไหร่ เราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตการลงทุนเนี่ยนะครับง่ายขึ้นนะครับ สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสุขขึ้นด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันหลักๆทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์ต่อนักลงทุนรายย่อยอย่างเรายังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำ เมนูใช้งานนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี ปุ่ม iAlgo นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เมื่อกดที่ iAlgo ก็จะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้นะครับ เมนูหลักนะครับที่จะใช้ส่งคำสั่งการซื้อขายนะฮะ ก็คือเมนูนี้นะครับ Algo Order นะฮะ ก่อนที่จะมาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างแรก iAlgo นะครับเป็นแค่เครื่องมือนะครับ ที่จะช่วยให้เราทำตามแผนของเรานะครับ ดังนั้นก่อนอื่นก่อนจะใช้ iAlgo ได้เนี่ย แน่นอนครับเราต้องมีแผนก่อนนะครับ ว่า แผนการลงทุนเราเป็นยังไงนะครับ เรามีหุ้นนะครับ ตัวไหนบ้างที่เราเฝ้ามองอยู่นะครับ และจะซื้อจะขายที่จุดไหนนะครับดังนั้นก่อนจะใช้ iAlgo เนี่ยอย่างแรกเลยควรจะมีความรู้นะครับ ทางด้านการวิเคราะห์หุ้นก่อนนะครับ ทั้งทางด้านพื้นฐานแล้วก็ด้านเทคนิคนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกำหนดได้นะครับว่าเราอยากซื้อหรือขายที่ราคาไหนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้เหล่านี้นะครับ มาใช้เลยก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะฮะ สำหรับ iAlgo นะครับจะมี ฟังก์ชันหลักนะครับในการส่งคำสั่งซื้อขาย 3 อย่างนะครับ ประกอบไปด้วย conditional นะครับ แล้วก็ trailing stop นะครับ แล้วก็ bracket order เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละอันกันนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงและใช้งานยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนจะมาดูด้าน interface เนี่ยด้านเมนูต่างๆเนี่ยนะฮะ เราต้องจับมาโยงกับแผนการลงทุนและทฤษฎีการลงทุนด้วยนะครับ เพราะว่าการในเชิงปฏิบัติเนี่ยนะครับ เราต้อง คิดมาแล้วนะครับว่า เราจะทำยังไง ดังนั้นผมจะโยงให้ดูก่อนว่าแต่ละออเดอร์เนี่ยใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ conditional order ก่อนนะครับ conditional order เป็นการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ แบบกำหนดราคานะครับ คือเราต้องรู้ต้องมีในราคาอยู่ในใจแล้วนะครับ ว่าอยากซื้อหรือขายที่ราคาไหนนะครับ ซึ่งราคาเหล่านี้อาจจะนำมาผสมกับ พวกเครื่องมือทางเทคนิคได้นะครับ แล้วก็พวก pattern ราคา รูปแบบราคาต่างๆนะครับ เช่นว่าบางท่านอาจจะชอบ ซื้อตอนที่ราคาทำจุดสูงใหม่นะครับ หรืออาจจะขายตอนเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องไปวิเคราะห์นะครับ และวางแผนมาก่อนนะฮะว่า จะซื้อจะขายที่ราคาไหนนะครับ แล้วค่อยมา key order ใน iAlgo นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อ่ะฝั่งซื้อนะครับ ถ้าเราใช้ conditional order แบบฝั่งซื้อนะครับ กรณีนี้นะครับอาจจะ กำลังเฝ้าหุ้นตัวหนึ่งอยู่นะครับ หุ้นตัวนี้ตามตัวอย่างเนี่ยราคา 10 บาทนะครับ นี่เราวางแผนมาแล้วว่า โอ้ pattern มันมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเกิดการมีโอกาสเกิดการทำจุดสูงใหม่นะครับทีนี้สมมุติว่าจุดสูงใหม่เนี่ยอยู่ที่ 12 บาทนะครับ ดังนั้นเราอาจจะอยากซื้อหุ้นตัวนี้เมื่อราคาทะลุนะครับทะลุแนวต้านที่ 12 บาทนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า key order ใน iAlgo ยังไงนะครับ ใน ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ดูข้างซ้ายก่อนให้เราอยู่ที่เมนู Algo Order นะครับ เป็นรูปจรวดนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ด้านบนก็จะเป็นข้อมูลของหุ้นนะครับ แล้วก็ bid offer นะครับ ปริมาณการซื้อขายต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง ticker ด้วย ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับใน streaming นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้เลยนะฮะ เมื่อพิมพ์ชื่อหุ้นเสร็จแล้วก็สามารถคลิกเลือกได้นะครับ หรือจะกด enter ก็ได้ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ออเดอร์ทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอก จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นแถบ4แถบนี้นะครับ ไอ้ normal order นี่ขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งคำสั่งซื้อขายแบบปกตินะครับ ก็คือสั่งปุ๊บมันก็จะส่งคำสั่งเข้าระบบเลยนะครับ เหมือนการที่เราคีย์ผ่าน streaming ธรรมดาเลยนะฮะนั้นหลักๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ จะมี trailing stop นะครับ conditional แล้วก็ bracket นะครับเมื่อกี้ดูตัวอย่าง bracket นะครับ ไม่โทษทีครับ เมื่อกี้เราดู conditional ก่อนนะครับ เราบอกว่าถ้าหุ้นทะลุ 12 บาทเนี่ยนะครับ หรือการ break out เนี่ยเราอยากซื้อนะฮะ ก็เลือก conditional order นะครับ แท็บอยู่ตรงนี้นะฮะ ใส่ชื่อหุ้นนะครับ แล้วก็ที่จะให้ดูคือมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเห็นคำว่า trigger นะครับ เป็นกล่องสีส้ม ส่วนนี้เป็นส่วนที่ iAlgo จะสั่งคำสั่งนะครับ ซึ่ง trigger เหมือนการเหนี่ยวไกปืนนะครับ ถ้าราคาของหุ้นนะครับ มาตรงกับเงื่อนไขที่เราเซตไว้ตรง trigger เนี่ย ถึงจะส่งคำสั่งนะครับ ทีนี้คำสั่งเป็นอะไรเนี่ย ก็เป็นการ กำหนดแยกกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ trigger price เราจะเป็น 12 บาทนะครับ เพราะเป็นราคาที่เราตั้งไว้ว่า ถ้าถึงราคานี้ จะให้ส่งคำสั่งถูกไหมครับ ก็ใส่ไปนะครับ 12 บาท จากนั้นนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับกำหนดได้ให้ราคาล่าสุดมากกว่าหรือเท่ากับ trigger price นะครับจำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าราคามากกว่าหรือเท่ากับ 12 บาท ตัว iAlgo จะส่งคำสั่งซื้อให้เรานะครับ นอกจากนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ valid to เป็นการกำหนดวันหมดอายุนะครับของคำสั่งนี้ สามารถกำหนดได้ว่าจะให้คำสั่งเนี้ยรันไปกี่วันนะครับ สูงสุดได้ 90 วันนะครับ ก็เลือกไปเลยว่าจะเอากี่วันนะฮะเมื่อในกรอบสีส้มเราคีย์ไว้เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยมาดูด้านบนนะครับ ว่าจะซื้อกี่หุ้นนะครับ ก็ใส่ปริมาณหุ้นเข้าไป ซื้อที่ราคาไหนนะครับ ซึ่งราคาอาจจะกำหนดเป็นราคาได้นะครับ สมมุติ 12 บาทเช่นกันนะครับหรือว่าเราจะใช้ตรงนี้ได้นะครับ เป็นการส่งราคาประเภทต่างๆนะครับ ส่งที่ราคาล่าสุดนะครับ ราคา bid ราคา offer หรือราคา MTL นะครับสมมติผมใช้ราคา offer แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ใส่ PIN นะครับ ใส่ PIN code เข้าไป 6 หลักนะครับ กดซื้อนะครับ แล้วก็เช็คนะครับว่าทุกอย่างถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องแล้วก็กด confirm ได้เลยนะฮะทีนี้คำสั่งนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าราคานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาล่าสุดของหุ้นตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ trigger price นะครับ trigger price คือ 12 บาท มากกว่าหรือเท่ากับ 12 บาทเนี่ย ระบบ iAlgo จะส่งคำสั่งให้เรา ทีนี้คำสั่งก็คือตรงนี้ครับ จะส่งคำสั่งซื้อนะครับ 1,000 หุ้นที่ราคา offer นะครับ ก็ต้องจำว่ามันแยกส่วนกันนะครับ เมื่อถึง trigger แล้วถึงจะส่งคำสั่งจริงนะครับดังนั้น iAlgo order ที่ส่งไปแล้วนะครับ จะปรากฏตรงช่องนี้นะครับ Algo Order View ส่วนคำสั่งจริงเนี่ยนะครับที่เกิดหลังจากการ trigger แล้วเนี่ยนะครับ จะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้คิดซะว่าเป็นคำสั่งที่เหมือนส่งเข้าไปใน streaming แล้วนะครับ ส่งสู่ตลาดแล้วนะครับดังนั้นเมื่อ iAlgo trigger เนี่ย เราจะได้ของหรือไม่ได้ของนะครับ จะ match หรือไม่ match อีกทีต้องมาเช็คที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการสั่งซื้อแบบ conditional นะครับ เดี๋ยวถัดมานะครับ มาดูการสั่งขายบ้างนะครับ ก็คอนเซปต์ก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ เราวางแผนมาแล้วว่าเราอาจจะอยากขายหุ้นเพื่อ stop loss นะครับ ตัดขาดทุนหรือเพื่อทำกำไรที่ระดับราคาแค่ไหนเท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติหุ้น 10 บาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมวิเคราะห์มาแล้วว่าถ้าหลุด 9 บาทเนี่ยไม่น่าถือแล้วนะฮะอาจจะเป็นหลุดเพราะว่าหลุดจุดต่ำเดิมนะครับ หรือหลุดเพราะเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันนะครับ ก็ไปวิเคราะห์มาศึกษาราคาที่เราอยากขายมานะครับ เมื่อมีราคาในใจแล้วนะครับ ก็กลับมาใส่ในช่อง iAlgo order นะครับ เลือก conditional นะครับ ทีนี้ก็ใส่ trigger price เป็น 9 บาท ถูกไหมฮะ ในตัวอย่างเราจะขายที่ 9 บาท แต่นะครับ ในเมื่อตอนนี้เป็นการขายถูกไหมครับ เราต้องเปลี่ยน condition ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้า condition เดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าราคาล่าสุดสูงกว่าหรือเท่ากับ trigger price ให้ขายนะครับ ถ้าราคาล่าสุดมัน 10 บาท มันสูงกว่า 9 บาทอยู่แล้ว มันก็จะขายเลยถูกไหมฮะดังนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นเงื่อนไขนี้แทนนะครับ last price น้อยกว่าหรือเท่ากับ trigger price พูดง่ายๆคือถ้าต่ำกว่าหรือเท่ากับ 9 บาทเมื่อไหร่ให้ขายตัดขาดทุนนะครับ จากนั้นก็กด sell นะครับ แล้วก็ confirm order ก็จะมารออยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหุ้นมาถึง 9 บาทหรือต่ำกว่านะครับ ระบบจะยิงคำสั่งเข้าไปในตลาดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องเฝ้านะครับ เราก็ค่อยกลับมารีวิวตอนเย็นก็ได้นะครับว่าราคามันลงมาชนเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับตัวนี้จะง่ายสุดสำหรับ conditional นะครับ เป็นการกำหนดราคา เดี๋ยวถัดไปมาดู trailing stop กันดีกว่านะครับสำหรับ trailing stop นะครับ เอาง่ายๆสุดเลยนะครับ ทุกท่านรู้จัก stop loss กันแล้วถูกไหมครับก็คือว่าเวลาจะซื้อหุ้นเนี่ยเราต้องกำหนดจุดขาดทุนเรานะครับ ว่าเรายอมขาดทุนมากสุดกี่บาทหรือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากราคาซื้อนะครับทีนี้ trailing stop ก็จะเอาตัว stop loss เนี่ยตัวตัดขาดทุนเนี่ยทำให้มันสามารถช่วยรักษากำไรด้วยได้ด้วยนะครับคอนเซ็ปต์มันก็คือว่ายิ่งราคาหุ้นขึ้นเนี่ยตัว stop loss เราแทนที่จะอยู่เฉยๆใช่ไหมครับจะยกขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นปรับตัวนะครับ ลงมาเกินกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ให้นะครับ มันก็จะขายหุ้นออกให้นะครับ จึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะต่อการ let profit run นะครับ หรือวิธีถือทนรวยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยหุ้นขึ้นนิดเดียวจะรีบขายถูกไหมฮะ แต่ตัวนี้นะครับ เราเซตไว้ได้เลยนะครับว่าให้มันติดตามราคาขึ้นไปนะครับเซตเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือเป็นช่วงราคาก็ได้ตัวอย่างนะครับ สมมติหุ้น 10 บาทถูกไหมครับ นี่ผมก็เซตว่าจะขายเมื่อราคาหลุด trailing stop 10%นะครับก็จากภาพจะเห็นว่าหุ้นขึ้นใช่ไหมครับ ตัวเส้น trailing stop สีแดงนะครับ อันนี้วาดมาให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ก็จะยกตามราคานะครับ แล้วจะเห็นว่าเวลาหุ้นปรับตัวลงเนี่ย trailing stop จะไม่ลงตามนะครับ ดังนั้นเมื่อมันถึงจุดที่ราคาหุ้นปรับตัวลงเกิน 10%จากราคาสูงสุดของมันนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ราคาหุ้นสีฟ้านะครับทะลุเส้นสีแดงที่เป็น trailing stop ของเราไปแล้วนะครับ ระบบก็จะขายออกไปให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราจึงไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอเลยนะครับ เพราะตราบใดที่หุ้นยังขึ้นอยู่เนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะ trailing stop จะยกขึ้น แต่ว่าใดก็ตามที่หุ้นเริ่มหักหัวลงมานะครับ และหลุดเงื่อนไขที่กำหนดไว้จะเป็น 5% 10%นะครับ หรือจะใช้เป็นเม็ดเงิน 1 บาท 2 บาทก็ได้นะครับ ระบบจะขายออกไปให้เลยนะครับ วิธีคีย์ใน iAlgo ก็ง่ายมากนะครับ เลือกเมนู trailing stop นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มาดูที่ช่องสีส้มมันก่อนนะครับ ตรงนี้ใส่ได้ว่าจะให้เป็น trailing แบบไหนนะครับ อย่างที่บอกได้เป็น price นะครับ เป็นเม็ดเงิน หรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ใช้เปอร์เซ็นต์ในเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไป 10%ตรงนี้ก็จะทบทวนให้เราว่าเป็น 10%นะครับ จากราคาล่าสุด from last price นะครับ แล้วก็ตั้งวันหมดอายุนะครับ เหมือนเดิม ใส่ราคานะครับ จะขายที่ราคาไหน bid offer last หรือ MTL นะครับ แล้วก็กดขายได้เลยนะครับ มันก็จะ match ให้ ไม่ใช่จะ match ให้โทษทีนะมันก็จะส่งคำสั่งให้นะครับ แล้วจะ match หรือไม่ match ก็ต้องไปดูอีกทีเมื่อเงื่อนไขเราถูกราคาชนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็น trailing stop ซื้อ เอ้ย เป็น trailing stop ขาย คือมีของอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็อยากขายเมื่อมันปรับตัวลงมาเกินจุดจุดหนึ่งนะครับ ถัดไปเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าเป็น trailing stop ซื้อนะครับ เอาง่ายๆเลย trailing stop ฝั่งซื้อนะครับ เป็นการซื้อเมื่อหุ้นดีดตัวขึ้นมาเกินจุดที่เรากำหนดไว้นะครับ ให้เอาพยายามนึกภาพตามนะครับ ให้เอาตัวเมื่อกี้ trailing stop sell เนี่ยพลิกกลับหัวนะครับ จะได้เป็น trailing stop buy นะครับ ใช้สำหรับหุ้นที่เป็นขาลงนะครับ แล้วเกิดการดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ให้ส่งคำสั่งซื้อนะครับ เช่นกันครับ สามารถกำหนดเป็นช่วงราคาหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เช่น หุ้นตัวนี้เคยอยู่ที่ 10 บาทนะครับ แล้วก็เป็นขาลงมาตลอด ไม่เคยปรับตัวเกินขึ้นเกิน 10%เลยนะครับ มาอยู่วันหนึ่งนะครับ ราคาเกิดทำการดีดตัวขึ้นมานะครับ เกิน 10%นะครับ ซึ่ง trailing stop ที่ผมกำหนดไว้ 10%เนี่ย ก็จะเกิดการ activate นะครับ แล้วก็ส่งคำสั่ง trigger ให้เกิดการซื้อนะครับทีนี้วิธีใช้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ตอนกดเนี่ย เรากดเป็นซื้อแทนนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มสีฟ้านะครับ ก็กำหนดได้นะครับ หรือใช้เป็นบาทก็ได้นะครับ ถ้าผมใส่ 5 บาท แปลว่า หุ้นที่ลงอยู่เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดการเด้งไม่เกิน 5 บาท ก็จะไม่เกิดการซื้อขึ้นนะครับ แต่เมื่อใดก็ตาม เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนนะครับ เพราะเราไม่ต้องเฝ้าจอ แต่ วันใดวันหนึ่งมันเด้งขึ้นมาเกิน 5 บาทนะครับ ระบบก็จะซื้อให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือข้อดีของ trailing stop ครับ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลงไปถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่เรารู้ว่าถ้ามันขึ้น มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ หรือลงมาจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราอยากให้เกิดคำสั่งซื้อขายนะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ ขายหมูบ่อยนะครับ เพราะว่า บางทีหุ้นลงนิดเดียวหรือว่าอะไรเราไปรีบขายถูกไหมครับ เราก็ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องวินัยด้วยนะครับ เพราะว่าเรากำหนดไว้เลยนะครับ อยากขายเมื่อมันหลุด 5% 10%ถูกไหมฮะ แล้วก็ ที่เหลือก็ iAlgo จัดการให้หมดเลยนะครับ ก็จะช่วยเรื่องการอาการขายหมูนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ bracket order นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับ จะได้เข้าใจง่าย สำหรับ bracket ฝั่งขายนะครับ เดี๋ยวเอาฝั่งขายก่อน bracket เป็นการตั้งนะครับ2เรียกว่ากรอบดีกว่า กรอบล่างและกรอบบนนะครับ เป็น 2 in 1 นะครับ สมมุติอยากขายนะครับ ก็จะมีกรอบการขาย ที่สามารถตั้งได้ 2 กรอบนะครับ คือกรอบล่างและกรอบบนนะครับ เหมาะสำหรับ ในกรณีที่ นะครับ 1 อยาก ขายเพื่อ stop loss นะครับ หรือว่า 2 อยากขายเพื่อทำกำไรนะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับ หุ้นอยู่ที่ 10 บาทนะครับ เราวิเคราะห์มาแล้วแหละว่าหลุด 9 บาทเมื่อไหร่ เราอยากขายเพื่อตัดขาดทุนนะครับ เราใช้ 9 บาท เป็น lower price นะครับ หรือว่า ถ้าหุ้นขึ้นมา แถวแนวต้านนะครับ ชนแนวต้านก็มักจะลงถูกไหมครับ เราก็เลยกำหนดไว้ว่าถ้าขึ้นมาชนแนวต้านเนี่ยเราอยากขายนะครับ ดังนั้นให้ใช้สมมติว่าแนวต้านอยู่ที่ 12 บาทนะครับ แล้วก็ใช้ 12 บาทเนี่ยเป็น upper price นะครับ ดังนั้น ราคามาชนกรอบไหนก่อนก็จะส่งคำสั่ง ของกรอบนั้นก่อนนะครับ แล้วก็จะถือว่า trigger ไปแล้วนะครับ สมมติว่า 10 บาท <coughs> ลงมาชน 9 บาทก่อน ก็จะเกิดการขายที่ 9 บาทนะครับ ตัวออเดอร์นี้ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วนะครับ หรือว่าถ้าถึง 12 บาทก่อนก็จะเกิดการขายที่ 12 บาทนะครับ จำง่ายๆว่า bracket นะครับ จะเป็นขายทั้งบนทั้งล่างนะครับ คือขายทั้งคู่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของ bracket ก็เป็น bracket ซื้อนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ สลับกันเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นขายทั้งกรอบบนกรอบล่างนะครับ bracket ซื้อ ก็จะเป็นการซื้อทั้งกรอบบนกรอบล่างนะครับ ทีนี้จะใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ ก็ในกรณีที่ 1 เราอยากซื้อเมื่อหุ้นเกิดอาการย่อตัวนะครับ คือเราเล็งสมมติว่าเล็งไว้แล้วแหละว่าอยากซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ปัจจุบันราคามันยังแพงเกินไปอยู่ถูกไหมครับ เราก็กำหนดไว้เลยว่าถ้ามันลงมาที่ เท่านี้บาทเราจะซื้อนะครับ เราใช้ราคานี้เป็นกรอบล่างนะครับ หรือ lower price ในตัวอย่างหุ้นอยู่ 10 บาทนะครับ อยากได้หุ้นตัวนี้มาก แต่ยังแพงไปนิดหน่อยนะครับ งั้นรอลงมา 9 บาทก่อนดีกว่านะครับ เราก็ใช้ 9 บาทเป็น lower price นะครับ กับอีก วิธีหนึ่งก็คือซื้อเมื่อ ทะลุแนวต้านนะครับ นะฮะเช่น 12 บาทคือแนวต้านใช่ไหมครับ เราใช้ 12 บาทเนี่ย เป็น upper price นะครับ ดังนั้น เช่นกันนะครับ หุ้นชนกรอบไหนก่อนก็จะสั่งซื้อตามกรอบนั้นก่อนนะครับ วิธีคีย์นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่เมนู iAlgo เรานะครับ เลือกตรงนี้นะครับ bracket order นะครับ จะเป็นอันสุดท้ายเลยนะฮะ อย่างเมื่อกี้เราดูตัวอย่างไปแล้วถูกไหมครับ จะมีช่อง lower price และ upper price ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราอยากซื้อที่ 12 บาท หรือนะครับ หรือซื้อที่ 9 บาท ตรงนี้นะครับ ถึงอันไหนก่อนให้ส่งคำสั่งอันนั้นก่อนนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ใส่ lower price เป็น 9 บาทนะครับ upper price เป็น 12 นะครับ อันนี้คือในกรณีที่ตัวอย่างคือหุ้นอยู่ที่ 10 บาทปัจจุบันนะครับ จากนั้นก็เช่นเดิมนะครับ ใส่วันหมดอายุนะครับ ซึ่งอยู่ได้ 90 วันสูงสุด นะฮะ แล้วก็ใส่ราคาที่เราอยากซื้อนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มซื้อ buy ตรงนี้แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปทบทวนนะ เพราะนี่อาจจะงงนิดนึงนะครับ จำง่ายๆว่า bracket buy นะครับ bracket ฝั่งซื้อ คือ 1 นะครับ ซื้อเมื่อย่อตัวนะครับ กับ 2 ซื้อเมื่อทะลุจุดสูงเดิมนะครับ ถึงอันไหนก่อนก็ ส่งคำสั่งอันนั้นก่อนนะครับ ส่วน bracket ฝั่งขายนะครับ เป็นการขายเพื่อ stop loss นะครับ หรือนะครับขายเพื่อ ทำกำไรนะครับ ตามระดับราคาที่เราได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น two in one นะครับ หรือจริงๆแล้วใช้ conditional 2 คำสั่งนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นเหมือน bracket ได้นะฮะ อยู่ที่ว่าชอบใช้อันไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว ตัว iAlgo เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับต่อนักลงทุน เพราะว่านอกจากจะไม่ต้องเฝ้าจอแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมากังวลไม่ต้องมาเครียดนะครับว่าหุ้นจะตกไปถึงเมื่อไหร่นะครับ หุ้นจะขึ้นแล้วเดี๋ยวย่อลงมาขายไม่ทันนะครับเพราะว่าเรามี แต่ละ ความสามารถเนี่ยนะครับ ที่มาตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับ แต่อยากย้ำว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ ต้องมาเรียนรู้วิธีใช้ และวิธีวิเคราะห์ พวกกราฟเทคนิคนะครับ การหาราคาหุ้นพื้นฐานนะครับ ถึงจะรู้ได้ว่าเราจะกำหนด การซื้อขายยังไงถูกไหมครับเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆมาใช้ iAlgo เลยเนี่ย คงงงน่าดูเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะกด คือแค่เลือกคำสั่งก็งงแล้วแหละนะฮะจะใช้ trailing หรือว่าใช้ conditional หรือใช้ bracket นะครับดังนั้นก็ เพื่อนๆทางบ้านนะครับสนใจก็ เข้ามาเรียนกับเราได้นะครับที่ Investment Station นะครับที่ศาลาแดงแล้วก็ จะได้มาต่อยอดนะครับใช้ iAlgo เนี่ยมาช่วยเฝ้าพอร์ตให้เรา นะครับ สำหรับท่านที่มีคำถามนะครับก็สามารถ ติดต่อเรามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ Bualuang Securities นะครับหรือ The Stock Master นะครับหรือว่าจะโทรมา 026181111 ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เส้นค่าเฉลี่ยมาช่วย